ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับการติดตั้งนะครับ ปั๊มเบรกหน้ามือคลัตช์นะครับแล้วก็ตัวแฮนด์หมอบนะครับของยี่ห้อ Racing Boy นะครับติดตั้งในรถ Royal Enfield นะครับใช้ดีไม่ดีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรีวิวและวิธีการติดตั้งกันเลยครับไปกันเลยครับผม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง Matt Aof นะครับวันนี้นะฮะจะแตกต่างจากวันอื่นหน่อยนะครับวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวรถนะฮะแต่วันนี้คือมีเพื่อนนะครับที่อยู่ใน YouTube เรานะฮะ เดินทางมาจากดอนเมืองนะครับเพราะว่าอยากจะให้ผมนะครับนี่ฮะเปลี่ยน แฮนด์หมอบนะครับเป็นของ Racing Boy นะครับ RCB นะฮะอันนี้เป็นไซส์ 41 มิลนะครับ หมายถึงตัวโช้คนะแล้วก็ เป็นแฮนด์หมอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไว้ใต้แผงคอนะฮะแล้วก็สิ่งที่จะเปลี่ยนเพิ่มก็คือนี่ครับปั๊ม อันนี้เป็นของ Racing Boy นะครับเบอร์ 17 นะฮะเหตุผลที่ใช้เบอร์ 17 นะครับก็เพราะว่านี่ฮะ17 มิลนะครับเพราะว่าเรา Royal Enfield เราเป็นรุ่นปั๊มเดียวนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ 19 นะครับเพราะว่า 19 อ่ะมันสำหรับปั๊มคู่นะฮะก็คือดิสคู่นะแล้วก็ ในเมื่อเราเปลี่ยนอันนี้แล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับก็เป็นเลือกใช้ RCB มาเลยนะฮะชุดนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนชุดนี้นะครับสิ่งที่จะต้องแก้นะครับก็คือ เพื่อนๆใส่กันเป็นอยู่แล้วแหละคลัตช์กับเบรกเนี่ยใช่ไหมเพราะว่ามันก็เป็นแบบมาตรฐานสากลอยู่แล้วก็คือใส่แล้วคลายน็อตนะครับวิธีไล่น้ำมันผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปย้อนดูกันนะฮะแล้วก็นี่สิ่งที่เราจะต้องแปลงนะครับก็คือปลั๊กนะครับแน่นอนปลั๊กอ่ะบางรุ่นมันเหมือนกันก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นมันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องตัด แล้วก็เชื่อมเอานะครับเปลี่ยนปลั๊ก อันนี้จะเป็นแบบแรงดัน นะฮะไม่มีสวิตช์ stop start นะครับ ไม่มีสวิตช์แบบแปะๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสวิตช์ปอแปะนะครับ ก็แต่ยังไงปลั๊กน่าจะไม่ตรงกันยังไงก็ต้องตัดอยู่ดี อันนี้ก็ปั๊มแรงดันนะโอเคนะครับใส่ก็น่าจะอยู่ข้างขวาแหละเบรกหน้าอยู่ข้างขวา สิ่งที่ให้มาด้วยคือปั๊มลอย อันนี้ก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะฮะ Lazada ประมาณเดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิปแล้วกันพอดีจำไม่ได้เดี๋ยวรอเจ้าของรถเข้ามาก่อนนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรานี่ฮะ สิ่งที่จะต้องแก้คือเอาอันนี้ออก ของเดิมออกนะครับเปลี่ยนปั๊มออก นะครับแล้วก็กระจกเนี่ยเดี๋ยวเราใส่แฮนด์ใหม่ แล้วก็จะแก้อันนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆเห็นในระยะห่างจากไฟกับรถเนี่ยมันห่างกันเยอะ คือเราต้องขยับอันนี้ขึ้นเอาขยับอันนี้ขึ้นแล้ว มันจะใกล้เข้าไปอีกนะฮะแต่ว่าของเดิมมันติดแฮนด์หมอบ นะฮะก็เลยเดี๋ยว เราเปลี่ยนแฮนด์แล้วเราค่อยย้ายขึ้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับถ้าทำเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะถอดพวกเนี้ยครับทั้งหมดเลยถอดออกหมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้นะฮะแฮนด์เราก็ถอดออกไอ้พวกเนี้ยเบรกคลัตช์มือเบรกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราออกหมดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปถอดกันเลย ก็ตอนนี้เราถอดแผงคอออกมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะใส่ก็คือนี่ฮะ ตัวนี้ ตัว นี่ นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนเลย เรายังไม่ต้องใส่ ไอ้นี่นะ ตัวแฮนด์ ก็สำหรับวิธีการ เปลี่ยนปั๊มเนี่ยเราก็เคยบอกไปแล้วเนาะไล่น้ำมันยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แฮนด์ก็เคยทำคลิปไปแล้วยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูเปลี่ยนแฮนด์แบบคลิปเต็มก็เดี๋ยวไปดูอันที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะว่าคันผมเคยเปลี่ยนมาแล้ว โอเคตอนนี้เราจะเปลี่ยนปั๊มนะฮะ เปลี่ยนปั๊มก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องแกะ ตัวนี้ออกโอเคเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยแต่ว่าเดี๋ยวฟาดไปให้ไว ก็ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ปั๊ม ของ RCB เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะต้องไล่น้ำมันนะครับแล้วก็สาย stop นะฮะสายแบบ เขาเรียกอะไรนะสายสวิตช์ไฟนะครับเวลาเบรกแล้วไฟเบรกมันจะขึ้นแล้วก็สายคลัตช์นี่คือเวลากำเบรกแล้วเวลาเข้าเกียร์เนี้ยมันจะสตาร์ทได้อะไรเงี้ย ซึ่งปลั๊กติดรถมาเนี่ย พอดีมีมอเตอร์ไซค์ออกปลั๊กติดรถมามันไม่ตรงนะเดี๋ยวเราต้องตัดแล้วบัดกรีกับปลั๊กเดิมนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวฟาสไปเลยนะครับโอเคเหมือนเดิม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ใส่หมดแล้วนะฮะเบรกตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว เซตเรียบร้อยแล้วแล้วก็คลัตช์เซตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็องศาอะไรเงี้ยเราตามใจ เจ้าของรถตอนนี้ก็ได้องศาหมดแล้วขั้นตอนต่อมานี่ครับก็เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วแหละก็คือสายไฟนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะ นะครับเพราะว่าตัวปลั๊กของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันแต่ Royal Enfield นั้นมันอยู่ใต้นี้เดี๋ยวเราจะแกะนี่นะฮะ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็โอ้เล่นเอาซะเย็นเลยนะฮะตอนนี้ ทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วนะครับปั๊มนี่ฮะ เป็น Racing Boy ใส่แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมัน เชล.4 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับตัวของตัวกันสะบัดเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นสีเทาสี grey ใช่ป่ะแล้วก็เวลาที่เราปรับระยะห่างนะครับก็ใช้หมุนตรงนี้
เห็นป่ะเพื่อนๆจะมองเห็นใช่ไหมคือปรับระยะห่างนะครับก็คือตามสรีระของมือเรา นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เนี่ย นิ่มนะครับเพราะว่าเบอร์17จะนิ่ม นะครับไม่เหมือนเบอร์19เบอร์19เนี่ยถ้าใส่ปั๊มคู่อ่ะก็จะนิ่มแต่ถ้าใส่ปั๊มเดี่ยวของ Royal Enfield เนี่ยจะแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นช่างจะแนะนำให้ใช้ 17 นะครับแฮนด์ก็จะหมอบนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูองศาด้านหน้าเห็นไหมก็จะแบบเป็นคาเฟ่คล้ายๆรถผมแหละนะฮะทรงคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูมือคลัตช์ นะครับ ก็จะ เนี่ยกระชับขึ้นนะครับเมื่อกี้เราถามเจ้าของแล้วเจ้าของบอกกระชับขึ้น นะครับ ปรับได้ปกติมีไฟ มีสวิตช์อะไรให้พร้อมนะครับ แปลงแค่ปลั๊กอย่างเดียวไม่ต้อง วุ่นวายอะไรมากนะครับปลั๊กก็แค่ตัดสายต่อสายแค่นั้นเองเนาะ พื้นฐานช่างอยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เวลาขับใช้งานแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตไปลอง test หน่อยนะครับ ว่ามันเบรกอยู่ไหมฮะก่อนส่งรถลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าขี่ไป เบรกไม่อยู่เดี๋ยวเราซวยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไป test ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลอง test นะครับเบรกขออนุญาตแต่งตัวไปเรียบร้อยนะอยู่ในบ้าน ก็คือจะ test ว่าเบรกอยู่ไหมแล้วก็ระบบคลัตช์ระบบอะไรเป็นไงนะฮะแฮนด์ยังแน่นไม่แน่น ก็เดี๋ยวเช็คตรงนี้เลย มีเด็กด้วย หลบลุงหน่อยนะคะลุงจะ test รถค่ะ
เออไหนน้อง อาจารย์เดินมานี่ลูกอาจารย์หลบมานี่อาจารย์มานี่ เออ
โอเคถือว่าใช้ได้ <laughs> ผ่าน ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ